สวัสดีจ้า วันนี้เมนูง่ายๆงบน้อยสุดประหยัดนะคะสำหรับใครที่มีงบจำกัดอยากกินเมนูอร่อยๆเนี่ยไปรับชมคลิปนี้ได้เลยนะคะผัดมาม่าจ้าไปชมกันเลยจ้า เดี๋ยวจะผัดไก่ก่อนนะจ๊ะ อันนี้คือ อกไก่นะคะ ก็เดี๋ยวต้องผัดอกไก่ให้สุกก่อนเนาะ นี่ค่ะพริกกระเทียมนะคะวันนี้ใช้ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะ ใส่ลงไปเลย เริ่มได้กลิ่นพริกกับกระเทียมแล้วนะคะ หอมฉุนเลยค่ะทุกคน ใส่เห็ดนะคะ หอมแดงหรือหอมใหญ่ก็ได้นะคะ ตามด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเอาที่ตัวเองชอบเลยค่ะ ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำเพื่อช่วยให้ เส้นบะหมี่นุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้เส้นมาม่านุ่มก่อนนะคะ เริ่มนิ่มแล้วนะคะ ก็ใช้ตะหลิวช่วยแยกเขานิดนึง พริกเขียวนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ผัดให้เข้ากัน ใครชอบไข่เพิ่มไข่นะคะ ใครชอบเต้าหู้เพิ่มเต้าหู้ได้นะคะ ตามอัธยาศัยเลย จากนั้นก็ผัดให้แห้งเลยค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืมค่ะ พริกไทยดำบุบนะคะทุกคน หอมมาก อยากให้ได้กลิ่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องชิมนะคะ อร่อยมาก นี่ค่ะ ใบหอมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็นี่จ้าใบโหระพาค่ะ วันนี้หาซื้อโหระพาไทยไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้ของฝรั่งแทนก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ผัดมาม่าง่ายๆเลยค่ะทุกคนใส่เห็ดใส่ไก่ใส่หมู แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมจ้า หวังว่าจะชอบเมนูนี้กันนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ